ท่านที่รักทั้งหลายครับ ไม่ว่าจะยากดีมีจน ไม่ว่าจะเชื่ออะไร นับถืออะไร หรือลัทธิอะไรก็ตาม มนุษยชาตินั้นเกิดมาจากภาพเหล่านี้อย่างสมบูรณ์ ดังนั้นเราจึงไม่สามารถที่จะขัดแย้งกันต่อไปได้ ดังนั้นทุกคนจะต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน และมีชีวิตที่เสมอภาพกัน นี่คือเหตุผลของชีวิต ที่เราจะต้องเข้าใจตรงกันท่านทั้งหลายจะต้องมีความกระตือรือร้น ที่จะเข้าใจ รากฐานของชีวิตของเรา และ เมื่อเราเข้าใจความแท้จริงแล้ว ความขัดแย้งต่างๆในตัวเราก็จะได้รับการแก้ไข และแล้วปัญหาร่วมของมนุษยชาติ ก็จะถูกแก้ไขโดยอัตโนมัติ นี่คือข้อเท็จจริงเกี่ยวกับ หลักการแห่งการสร้างสรรค์ ที่ถูกสอนเอาไว้โดยคุณพ่อซันเมียงมูน และเราได้นำมาต่อยอด เพื่อที่จะทำให้ทุกคนนั้น เข้าใจมากยิ่งขึ้น หมายถึงการขยายความ เพื่อที่เราจะเข้าใจความจริงในประเด็นเดียวกันนั่นเอง ท่านที่รักทั้งหลายครับ เราจะต้องร่วมกันเสวนาในเรื่องเหล่านี้ และแล้วเราก็จะสามารถที่จะ แก้ไขปัญหา อันถาวรของเราอย่างได้ นี่คือสิ่งที่ มนุษยชาติจะต้อง ตระหนักถึงข้อเท็จจริงเหล่านี้ เพื่อที่เราจะสามารถร่วมมือกันในการที่จะ แก้ไขปัญหาที่เราต่างเผชิญร่วมกันมาในตลอดประวัติศาสตร์ ก็ท่านมีความสนใจใดๆนะครับ ก็เข้าไปดูในช่องของผมได้นะครับ ชื่อ Love Action School นะครับ ชื่อช่องนะครับ พิมพ์แบบนี้เลยนะครับ Love Action School แล้วก็ เข้าไปดูกันนะครับ ร่วมกันพินิจพิเคราะห์ ร่วมกันเสวนา ให้มีวงเสวนาให้กว้างยิ่งขึ้น และเราก็จะ สามารถที่จะ ร่วมกันแก้ไขปัญหา เราจะละทิ้งความขัดแย้งในอดีตไว้เบื้องหลัง และแล้ว เราก็จะก้าวไปข้างหน้า อย่างพร้อมเพรียงกันและอย่างประสบความสำเร็จ นี่คือข้อเท็จจริง ที่มนุษยชาติ จะต้องเข้าใจความแท้จริงเหล่านี้ในประเด็นที่ตรงกัน มันไม่มีเหตุผลอื่นใดที่เราจะใช้ โต้แย้งกันอีกต่อไปได้ เมื่อมนุษยชาติจำนนต่อความแท้จริงแล้ว ทุกสิ่งที่เคยเป็นปัญหานั้น ก็จะถูกแก้ไขอย่างสิ้นเชิง หมายความว่าเราแก้ไขปัญหาส่วนตัว และปัญหาส่วนรวมก็จะได้รับการแก้ไขไปพร้อมๆกันอย่างอัตโนมัติ นี่คือข้อเท็จจริง ที่มนุษยชาติจะต้องตระหนักถึงความแท้จริงนั้น เมื่อมนุษยชาติเข้าใจความแท้จริงในประเด็นที่ตรงกัน มีความเสมอภาพกัน เราก็จะสามารถที่จะเอาชนะปัญหาที่ครอบงำชีวิตของเรา มันครอบงำมาทางสายเลือด ตั้งแต่บรรพบุรุษ ตั้งแต่ในอดีตมาถึงปัจจุบันนี้ และมันกำลังได้รับการแก้ไขในเวลาขณะนี้ สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องมีความรัก เราจะต้องรักพี่น้องของเรา รักพ่อแม่ รักปู่ย่าตายายของเรา รักเพื่อนฝูง ความรักของเราจะต้องไร้ขีดจำกัด และแล้วเราก็จะสามารถที่จะร่วมมือกันได้ เราจะต้องรักศัตรู รักผู้ที่ขัดแย้งกับเรา และแล้วความขัดแย้งทั้งหลายนั้นจะละลายหายไป มันจะไม่มีความขัดแย้งใดๆระหว่างกัน นั่นคือสิ่งที่มนุษยชาติจะต้องเข้าใจ ในอดีตเราไม่สามารถที่จะเข้าใจความแท้จริงได้ เพราะว่าทุกคนนั้นไม่สามารถที่จะไปถึงความแท้จริงได้ ความเชื่อที่เราเชื่อกันมานั้นล้วนเป็นสะพาน มันมีสะพานมากมายมหาศาล มันมีสะพานที่แตกต่างกัน นี่คือข้อเท็จจริงที่เราจะต้องตระหนักถึงความจริงนี้ สะพานทุกสะพานนั้นก็มุ่งไปสู่ปลายทางเดียวกัน นั่นคือความแท้จริงในประเด็นที่ตรงกัน ความแท้จริงของชีวิตนั้น ก็คือภาพฐานสี่ตำแหน่งนี้ นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่มนุษยชาติ จะต้องเข้าใจความจริงเหล่านี้ อย่างเท่าเทียมกันและตรงไปตรงมา และแล้วเราก็จะแก้ไขปัญหาที่ครอบงำชีวิตของเรามาอย่างยาวนานได้ ไม่ว่าเราจะเชื่ออะไรเราต่างเผชิญปัญหาเดียวกัน ดังนั้นมนุษยชาติจะต้องร่วมมือกันเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาที่มาทางความรักชีวิตและสายเลือดของเราและครอบงำชีวิตของเราอยู่ในเวลาปัจจุบันนี้ นี่คือเวลาที่มนุษยชาติจะต้องรู้ถึงความจริง รู้ถึงที่มาที่ไปของชีวิตของเราอย่างตรงไปตรงมา และแล้วเราก็จะมีความเสมอภาพกัน ท่านที่รักทั้งหลายครับ แท้จริงแล้วศาสนาต่างๆที่เกิดขึ้นมา ในตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานั้น ทุกศาสนานั้นมีเป้าหมายเพื่อที่จะเตรียมมนุษยชาติ เพื่อที่จะไปสู่ยุคต่อไป ดังนั้นทุกศาสนาจึงกล่าวถึงยุคต่อไป ยุคที่มนุษยชาติ จะเข้าใจความจริงของชีวิต ในประเด็นที่ลึกและตรงไปตรงมา เมื่อมนุษยชาติไปถึงอุดมคติดังกล่าว มนุษยชาติจะเข้าใจความแท้จริงของชีวิตในประเด็นที่ตรงกัน นั่นหมายความว่าเมื่อมนุษยชาติเข้าใจความจริง ของชีวิตเสมอกันแล้ว ทุกคนก็จะเป็นบุคคลที่เต็มขั้น เป็นมนุษย์อย่างเต็มขั้นนั่นเอง เมื่อท่านพินิจพิเคราะห์ ภาพสองภาพนี้ นี่คือพื้นฐานของชีวิตของเราทุกคน ซึ่งเป็นหลักการที่สมบูรณ์ หลักการที่สมบูรณ์นั้นไม่ได้เกิดขึ้นเองอย่างแน่นอน มันจะต้องมีผู้ที่ทำให้หลักการเหล่านี้เกิดขึ้น นี่คือสาระสำคัญที่เราจะต้องตระหนักถึงความแท้จริงของชีวิต ถ้าเราไม่สามารถที่จะเข้าใจความจริงเหล่านี้ได้ นั่นหมายความว่า ถ้าหากเราไม่เข้าใจความแท้จริงเหล่านี้เราไม่สามารถที่จะ กลายเป็นมนุษย์ที่เต็มขั้นได้ ในตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา สถานการณ์เหล่านั้นยังไม่เคยเกิดขึ้น แต่จากนี้ไปเมื่อมนุษยชาติเข้าใจความแท้จริงของชีวิต อย่างตรงกันและตรงไปตรงมาแล้ว มนุษยชาติก็จะกลายเป็น มนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ หมายถึงมนุษย์เต็มขั้นหรือเต็มใบนั่นเอง เรามาร่วมกันศึกษาความจริงเหล่านี้ และแล้วการพัฒนาก็จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว